คู่ต่อไปนะครับ เราจะได้รวมมิตรกันเลยนะครับผมโอเคครับผม อ่า โอเคไม่โอเคนะครับ ผ่านไม่ผ่านนะครับผม อ่ารอคู่ต่อไปครับผม โอเคครับผม
ไงได้ชงให้มันดีกว่านี้นะ ว่าจะยัดเขาน้ำกระลังจนยัดก็ได้เลยตั้งคัดเอารถเยียดเอารถ เขาได้อันกล้องเขาเหนียวหน่อยแม่ เพราะว่าจังไหนเจ้าก็จะได้ตีคือเรา
ลูกนี้ลูกนี้มาตรฐานต้องได้ต้องได้ สวยครับ คู่คู่นี้ก็โดนสองเซตติดเลย จ่ายตังค์ก่อนด้วย จ่ายตั้งแต่หนึ่ง
คู่ใหม่นะครับตอนนี้ก็สองสองนะครับ เตะกันกินน้ำเหมือนเดิมนะครับผม คู่นี้สองสอง เสิร์ฟแปรนะครับไม่มีฟรีสไตล์นะครับ ข้ามฟรีสไตล์แต่ว่าเสิร์ฟแปรนะครับผม โอเค ฟาดโอเคให้เป็ดนะ ก็ตอนนี้ก็ เก็บตะกร้ออยู่ครับ เสิร์ฟแปรนะครับผมไม่มีฟรีสไตล์นะครับ สนามอื่นอาจจะปิดสนามเราก็สบายสบายครับผม อ่ะดูกันยาวไปครับผม หนึ่ง ต่อสี่นะโอ้นึกว่าสิบเอ็ด ป่าดีป่าดี ไปแล้วครับสองสองโอ้โหตีนี้ครับตีเน็ต เวลาสามทีแล้วครับ หนึ่งต่อสี่ สองสองนะครับ ตรวจฟาดลูกนี้เรียบร้อย แต้มครับแต้ม แต้มหนึ่งสี่เหมือนเดิมครับ ได้แต้มเสิร์ฟต่อครับสองต่อสี่ เสียเปลี่ยนเสิร์ฟครับสี่ต่อสองเหมือนเดิม
ไหนผ่าน มืดไหม มืดแต่หนูไม่เดินผ่านหรอก
อืม เปลี่ยนเสิร์ฟครับสองสี่
เปลี่ยนเทอมอีกแล้วเหรอ
อืมเปลี่ยนเสิร์ฟอีกแล้วล่ะสองสี่
เปลี่ยนเสิร์ฟทำไมอ่ะ
ปึ๊บเปลี่ยนเสิร์ฟอีกแล้วครับ สี่สองโอ้โหแต้มล็อกนี่สิบเอ็ดแต้ม ยากหน่อยนะครับ
โอเคแต้มยาก มาหาลุงพายแล้ว
สี่ต่อสอง โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สองต่อสี่เหมือนเดิมแต้มล็อกนะครับสิบเอ็ดแต้ม ไม่มีอะไรนะครับสิบเอ็ดแต้ม
แบบเมื่อกี้ผมรับได้นะ แต่พี่ฟ้าอย่างเงี้ยรับได้
เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟ สี่ต่อสองเหมือนเดิม มืดแน่ สี่ต่อสองครับ อืมสุดยอดครับลูกนี้ อ่า สองต่อสี่เหมือนนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ สองสี่นะครับ อ่าได้แต้มเฉยแล้วครับ อืม สามต่อสี่แล้วครับผม สามต่อสี่แล้วครับ ไปเรียบร้อยลูกนี้ไม่เหลือครับ สี่ต่อสามนะครับ ต้องเสิร์ฟที่สี่ ต้องรับด้วยสาม ปึ๊บอืมรับได้ครับ ได้ไหมอึ๊บได้แต้มนะครับผม ห้าแล้วครับผม ห้าต่อสามแล้ว ห้าต่อสามนะครับ อืม เปลี่ยนเซิร์ฟก็แต้มเหมือน เหมือนเดิมครับสามต่อห้า เดี๋ยวนะครับเป็นเสิร์ฟห้าต่อสามเหมือนเดิมนะครับผม ใครทำไปแต้มก็ได้แต้มนะครับผม อ่าเปลี่ยนเสิร์ฟ ออกว่ะ สามต่อห้าเหมือนเดิมครับผม สามห้าเมื่อกี้ดูเมื่อกี้ออกครับ ครับผมเรียบ
เนี่ยนะ ส่งค่ารถนะ ส่งค่ารถนะมีค่ารถกลับนะ
<laughs> อ่าสามเหมือนเดิมนะครับ แต้ม ได้ไม่ได้อ้าว ได้แต้มเฉยเลยครับ อืม ยังติดตะกร้ออยู่อ่ะ หกสามแล้วครับอ่า ตรงนี้ปึ๊บ เปลี่ยนเสิร์ฟครับผมคู่นี้น่าจะนานหน่อยนะครับ สามต่อหก หกสามเหมือนเดิมครับผม คู่นี้นานนะครับแต้มล็อก ไม่มีหลายนะครับ สิบเอ็ดแต้มไม่มีนิว ถ้าสิบสามแต้มก็ไม่มีนิวครับผมก็คุยกันเองนะครับ อึ๊บ อืมลงครับ สุดยอดสุดยอดอ่าพอได้พอได้ สามต่อหกนะ เรียบร้อยครับ เสียครับเสียแล้วครับเสียแล้วครับ <laughs> อ่าโอเค หกต่อสามโอ้โห คู่นี้นานครับผม ปึ๊บ อ๋อครับ <laughs> อืม โอ้โห เตะสวยงามมากครับแต่ว่าออก แต้มครับ เจ็ดต่อสามแล้วครับ เสียครับติดเน็ตเปลี่ยนเซิร์ฟ เสิร์ฟไปนะครับ ไม่พีสไตล์นะครับผม สามต่อเจ็ด อืม เตะลูกนี้เรียบร้อยครับผม เจ็ดต่อสามนะครับ อ่า นี่สูสีฮะสูสี นำได้ไหม อ้าวเสียแล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับแปดต่อสามแล้วครับ แปดต่อสามแล้วครับ
งั้นเสร็จแล้วนะ
อืม
อืม มันยืนก็บ่มี
เอาละปุ๊บอ่าเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
มันยืนก็บ่มีในมือ
ไม่เป็นไรนี่แหละเดิมพันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องตื่นอยู่แล้ว
สามต่อแปดนะครับผม
อย่าไปตื่นปล่อยม้าเตะไปเถอะ
โอ้ยมีกาบอลหมดมาเลย
เนี่ย บ่มีหัวเทียนบ่ในหั่น แก่ทับแก่เดียว
สามต่อแปดนะครับ เรียบร้อยดีครับ
โอ้โห นี่ยัง เงินนะบ่
อันนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แปดต่อสาม ครับแปดต่อสาม ปึ๊บ ปึ๊บ เปลี่ยนเสิร์ฟครับผมสามต่อแปด
ไปดิเป่าให้ นั่นดิ
ฟุกเหล้าขาวคนเล็กคนดึงแล้วก็น้ำ ของนะ
ไม่เอาสีเขียวนะ
เอาสีแดงนะ ลงครับ เสิร์ฟนะครับเหมือนเดิม แปดต่อสาม เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟสามต่อแปดเหมือนเดิมครับผม ปาตีนี้ยังอีกยาวไกล ทำได้ไหม เหมือนเดิมครับ แปดสามเหมือนเดิม ทำแต้มได้ไหม ทำแต้มได้ไหมหรือเขาจะเสียเอง
พรุ่งนี้ก็วันจันทร์
ลงครับ เออเออบางตัว
เอา เราขาวมันเป็นเราเสือ
เราขาวเราขาว
เราขาวขวดสีแดง เราขาวขวดแดง
เราขาว
ขวดแดงคืออะไรอ่ะ มันมีขวดแดงกับขวดเขียวอ่ะ
เปลี่ยนเสียงครับ
นี่ เอาอีกแล้ว
ปึ๊บอ้าวพลาดแล้วครับเสียแต้มเลยเรียบร้อย แต้ม เก้าต่อสามนะครับ
โอ้ยจักเป็นยังบอกครูเนี่ย
เก้าสามนะครับ อ่าอีกสองลูกนะครับผม เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟ สามต่อเก้า
เปลี่ยนเสือบตั้งแต่กับต้อนตัว
สิบเอ็ดแต้มนะครับไม่มีนิว
สี่เก้า เปลี่ยนเสือบอยู่ปั๊บบับอยู่ นี่มาเปลี่ยนเสือบเสือยวะนี่แหม่
เรียบร้อยครับผมลูกนี้ไอ้เป็ดมันเตะเรียบร้อย
นั่นละเอาขวดสีแดงไหมนะ
สี่ต่อเก้านะครับ นี่แต้มเก้าต่อสี่นะครับ มาตรงมาปุ๊บ ข้ามหัวไปเรียบร้อยครับ
อย่างนี้ต้องมาใช่ป่ะ ต้องมาลูกนี้คือมันง่ายสุด
ห้าต่อเก้าแล้ว
แต้มนี้ต้องมาเหรอ ไอ้โรคจิตมึงนี่ ถ้าลูกนี้ไม่มาเมื่อกี้นะกูกลับบ้านเลยถอดกลับบ้าน
แต่แต้มฮะเตะดีครับเตะดี
ไม่เป็นไรใจเย็นก็บอกน้องมา
หกต่อเก้านะครับหกต่อเก้า ก็ไม่ห่างกันนะครับ ก็ไม่ไกลกันนะครับ
นี่เขาก็ไปเบิ่งมันคือกันเนี่ย
สูสีครับสูสีสูสี
สบายสบาย
อ่าสูสี
กดกับตะไคร้กับ
อ่า ห่างกัน
ด้วย
สามแต้มนะครับผม หกต่อเก้านะครับผม อ้าวได้แต้มเฉยแล้วครับผม เจ็ดต่อเก้า
แมคโครยังกำลังมานะ
อย่าลืมครับ เจ็ดเก้าแล้วครับ